محمد خير من يمشي.
โอเคครับ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ก่อนอื่นต้องขอชุกรขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้พวกเรานั้นมีโอกาสกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในการมาร่วมกันทบทวนอัลกุรอานในรายการที่มาร่วมกันศึกษา เกี่ยวกับเรื่องราวของอัลกุรอาน เพื่อที่ว่าอัลกุรอานนั้นมันจะได้ไปช่วยเรา ในวันที่ไม่มีการช่วยเหลือใดๆอีกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านเรื่องของการตะดับบุรพินิจพิจารณาในเรื่องของความหมายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญกับชีวิตของเราเป็นอย่างมากเลย การอ่านอัลกุรอานอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวเอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวว่า พวกท่านทั้งหลายจงอ่านอัลกุรอานให้มากๆฟะอินนะฮูยะตียอมัลกิยามะห์เพราะแท้จริงกุรอานเนี่ยจะนำจะมาในวันกิยามะห์เนี่ยชะฟีอันลิอัศฮาบีจะมาช่วยเหลือให้กับคนที่อ่านมัน ฉะนั้นใครก็ตามที่ต้องการที่จะให้อัลกุรอาน ช่วยเหลือเขา ด้วยกับพระอนุมัติของอัลลอฮฺตะอาลา ให้เราทำตามที่ท่านนบีได้ทรงบอกเอาไว้นั่นก็คือการอ่านอัลกุรอานมากๆอ่านมากๆในที่นี้เนี่ย ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้อ่านจำนวนหน้าที่เยอะ แต่การที่เรารักษามาตรฐานของเราการที่เราอ่านวันละหนึ่งหน้าทุกๆวันเนี่ย มันก็เป็นอิบาดะห์มันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺตะอาลาทรงรักการกระทำของเราดีกว่าที่เราจะอ่านทีละเยอะๆทีละ สองสาม ยุสแล้วก็หยุดไปเป็นเดือนเป็นสัปดาห์อันนี้เนี่ย การอ่านแบบว่าทีละน้อยแต่อ่านเป็นประจำเนี่ยจะมีความประเสริฐมากกว่านั่นเองฉะนั้น ก็อยากที่จะให้พวกเรานั้นรณรงค์ให้พวกเรา อ่านอัลกุรอานเยอะๆเพื่อที่ว่าอัลกุรอานนั้นมันจะไปช่วยชะล้าง สิ่งสกปรกที่มันอยู่ในใจของเรา มันจะได้ไปช่วยชะล้างสิ่งต่างๆที่ อยู่ในสังคมของเราให้มันดีขึ้น ในทุกมิตินั่นเอง วันนี้เนี่ย เรามาถึงในการอธิบายในซูเราะห์อัชชัรห์ นั่นก็คือซูเราะห์อาลัมนัชเราะห์ ในซูเราะห์อาลัมนัชเราะห์นี้เนี่ย เป็นซูเราะห์มักกียะห์ นั่นก็หมายความว่า ซูเราะห์อาลัมนัชเราะห์หรือว่าอัชชัรห์เนี่ย ถูกประทานมาเนี่ยก่อนที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะอพยพ ไปยังนครมะดีนะห์นั่นเอง สิ่งที่กล่าวไว้ ในซูเราะห์ อัชชัรหรือว่าซูเราะห์อาลัมนัชรอนั้น อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยได้ทรงกล่าวถึงตำแหน่งอันมีเกียรติของท่านรอซูลท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสถานะอันสูงส่งของท่านณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซูเราะห์นี้เนี่ยได้กล่าวถึงความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีต่อบ่าวและก็รอซูลของพระองค์ก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง ทั้งนี้เนี่ยด้วยกับการเปิดอก ของท่านนบีเนี่ยเพื่อการอีหม่าน ทำให้หัวใจของท่านนั้นมีรัศมีด้วยกับ ปรัชญาและก็ความรู้ต่างๆมากมายทำให้ท่านเนี่ยบริสุทธิ์จากบาปต่างๆทั้งหลายทั้งมวลแล้วก็ความผิดต่างๆนั่นเอง ทั้งหมดนี้เนี่ยด้วยจุดมุ่งหมายนั่นก็คือเพื่อปลอบประโลมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากการที่ท่านนบีนั้นเผชิญกับการมุ่งร้ายการทำร้ายของฝ่ายอริราชศัตรูของ ท่านเองแล้วก็มันมีผ่านเหตุการณ์มาหลายๆเหตุการณ์หนึ่งในนั้นก็คือเหตุการณ์ตออิฟที่ท่านนบีนั้นถูกทำร้ายอย่างสะบักสะบอมถูกทำร้ายอย่างที่ เจ็บ มากๆเลือดไหลเนี่ยเป็นทางเลยเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็ประทานซูเราะห์นี้เนี่ย มาเพื่อเป็นการปลอบประโลมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะไป ดูถึงความหมายในซูเราะห์นี้เนี่ย ว่า ในซูเราะห์นี้เนี่ยมีกล่าว ว่าอย่างไรบ้างนั่นเอง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ การที่เราจะทำอะไร เราสมควรอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องเริ่มด้วยกับ การกล่าวบิสมิลลาห์ จะเป็นกล่าวบิสมิลลาห์ฉบับเต็มบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมหรือว่าการกล่าวบิสมิลลาห์อย่างเดียวเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ เราจะออกไปทำงาน เราจะออกกำลังกายเราจะทำอะไรต่างๆเนี่ย ให้เริ่มด้วยกับนามของอัลลอฮ์ มันเป็นเหมือนกับว่าเรานั้นกำลังระลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ทุกขณะจิต ว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นทรงเป็นพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮ์ตะอาลาทรงมองดูการกระทำของเราตลอดเวลาเนี่ยเมื่อเราเริ่มสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ย เราก็จะไม่กล้าที่จะทำความผิด เราก็จะอยู่ในร่องในรอยเราก็จะอยู่ในคันลองอยู่ในกรอบของอัลอิสลามนั่นเอง ในอายะห์แรก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่า อาลัมนัชเราะห์ละกะศอดรัก อาลัมนัชเราะห์เรามิได้เปิดหัวอกของเจ้า ให้มันกว้างกันนั้นหรือ ซัดรอกะก็คือหัวอก หมายถึงว่าเปิดหัวอกให้กว้างเนี่ยกว้างในที่นี้เนี่ย สำหรับงานในสำหรับงานในการเป็นนบีนั่นเอง ในการที่จะรับฮุกกลมทั้งหลายจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือ วะฮีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง เวลาที่ วะฮีเนี่ยลงมา ให้กับท่านนบีเนี่ยมันจะมีความหนักอึ้งเป็นอย่างมากเลย บางครั้งเนี่ยท่านนบีเนี่ยได้รับวะฮีเนี่ยในขณะที่ท่านเนี่ยอยู่บนหลังอูฐเนี่ย ความหนักของวะฮีเนี่ย มันเป็นเหตุทำให้อูฐเนี่ย ที่ท่านนบีขี่อยู่เนี่ย ต้องทรุดลงกับพื้นเนี่ย ด้วยกับความหนักอึ้งของวะฮีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับท่านนบีบางครั้งท่านนบีเนี่ยพิงอยู่กับชายคนหนึ่งในขณะที่วะฮีลงมาเนี่ยนบีแบบว่ากดทับชายคนนั้น ด้วยกับความหนักอึ้งของวะฮีที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานมาให้กับท่านนบีนั่นเอง ฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเป็นการเตรียมให้กับท่านนบีในการที่จะทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานให้กับท่านนบีนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ ในเรื่องของสรีระ ร่างกาย ก็ดีเนี่ย ในเรื่องของสภาพจิตใจก็ดีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีลักษณะที่พิเศษ พิเศษต่อการที่จะแบกรับความหนักอึ้งของวะฮีและก็ภารกิจที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงมอบหมายให้กับท่านนบีนั่นเอง ไม่ใช่ว่าการนำสารของอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเช่นเรื่องอะไรที่มีความหนักอึ้งการนำสารของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺประทานให้กับท่านนบีเนี่ยนำไปเป่าประกาศเรียกร้องเชิญชวนให้กับผู้คนเนี่ยให้มาสักการะต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวแล้วก็ละทิ้ง การสักการะพระเจ้าอื่นนอกจากพระองค์ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นภาระที่หนักอึ้งของท่านนบีที่ท่านนบีนั้นจะต้อง ทำตามพระบัญชาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงบอกให้ท่านนบีว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้น ทรงทำให้ซอดทรงทำให้หัวอกของท่านนบีเนี่ย ขยายกว้าง ขยายกว้างในที่นี้เนี่ยด้วยกับอีหม่านด้วยกับฮิกมะห์ต่างๆนั่นเองเพื่อที่จะ รองรับสิ่งที่จะตามมาในภายภาคหน้านั่นก็คือภารกิจอันยิ่งใหญ่นั่นก็คือการที่ เป็นทูตและก็เผยแพร่ โองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง หลังจากนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าวะวะฎอนาอันกะวิซรัก วะวะฎอนา และเราได้โยนออกไป ขจัดออกไป อันกะ จากตัวของท่านเนี่ย วิซรอกะ ซึ่งบาปของท่าน อัลลซีอันกอดซะฮร ซึ่งมันทำให้หลังของท่านนั้นหนักอึ้ง ความหมายก็คือว่าอะไรครับผม ความหมายก็คืออัลลอฮฺตะอาลาทรงอภัยให้แก่ท่านนบีโทษหรือบาปที่มีมาก่อน แล้วก็โทษที่มีขึ้น หรือว่าบาปที่มีขึ้นเนี่ยในภายหลังนั่นเอง อันนี้เนี่ยจุดมุ่งหมายของอายะนี้เนี่ยวิซรอกะเนี่ย ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับผมไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของซุนูบมาอาซีวัลอาซามบาปต่างๆที่ท่านนบีเอ้ยท่านนบีทำบาปหรอหรือว่าอะไรต่างๆอย่างนี้หรอไม่ใช่ อัลลอฮฺตะอาลาทรงคุ้มครองท่านนบีเนี่ย ให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นอยู่แล้ว แต่การที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงอภัยเนี่ยหมายถึงในเรื่องของคีลาฟุนเอาลา การอิจติฮาดของท่านเนี่ยที่บางทีแล้วเนี่ยท่านเลือกเนี่ยอาจจะเป็นเลือกแบบว่าสิ่งที่ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าเหมาะสมที่สุดหรือว่าดีที่สุด อันนี้เนี่ยเรื่องอิจติฮาดของท่านเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็ทรงอภัยให้กับท่าน เช่นเรื่องอะไรบ้างครับผม เช่นเรื่องการที่ ในเรื่องในสงครามบาดัร สงครามบาดัรเป็นสงครามแรกๆที่ อิสลามเนี่ยทำการต่อสู้กับศัตรูนั่นก็คือ ฝ่ายมุชริกีนมักกะฮ์นั่นเอง ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีการทำสงครามมาก่อนระหว่างมุสลิมกับมุชริกีน ปรากฏว่าอะไรครับผมปรากฏว่าฝ่ายมุสลิมเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่า สามร้อยกว่าคนสามร้อยสิบสามคนเนี่ยโดยประมาณเนี่ย แล้วก็ฝ่ายมุชริกินมักกะฮ์มีประมาณเก้าร้อยห้าสิบคนถึง หนึ่งพัน คนเนี่ย แต่ด้วยกับพระอนุมัติของอัลลอฮ์ด้วยกับการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ทำให้ฝ่ายมุสลิมเนี่ย ได้รับชัยชนะเหนืออริราชศัตรู บรรดามุสลิมเสียชีวิตเนี่ย ถูกสังหารในสงครามครั้งนี้เนี่ยประมาณสิบกว่าคนแต่มุชริกีนมักกะฮ์เนี่ยถูกสังหารไปประมาณเจ็ดสิบคนด้วยกัน และหลังจากเสร็จสิ้นสงครามเนี่ยเมื่อเกิดสงครามขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรครับผม เกิดการจับตัวเป็นเชลยศึกนั่นเอง ปรากฏว่าก่อนที่ เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเนี่ยด้วยกับความที่ไม่เคยมีสงครามมาก่อนเนี่ยท่านนบีเองเนี่ยจึงใช้อิจติฮาดการวินิจฉัยการวิเคราะห์ของท่าน แล้วก็มีการร่วมชูรอก็คือเรียกเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยมาทำการปรึกษาหารือกันว่าเราจะทำยังไงกับเชลยศึกนั่นเอง โดยที่ สองบุคคลที่ท่านนบีนั้นเรียกมามีการปรึกษาหารือนั่นก็คือท่านอบูบักรและก็ท่านอุมัร โดยที่ท่านอบูบักรเนี่ย ด้วยกับความ อ่อนโยนของท่าน ท่านจึงแนะนำให้กับท่านนบีในเรื่องของเชลยศึกว่าอะไรคนเหล่านี้เนี่ยเป็นเหมือนเครือญาติของเราเป็นเหมือนคนที่เรารู้จักเนี่ย ให้พวกเขาเนี่ยไถ่ถอนตัวแล้วกัน หมายถึงว่าใครที่เป็นคนที่มีเงินเป็นคนที่มาจากตระกูลดีๆเนี่ยก็ให้เอาเงินเนี่ยมาไถ่ถอนตัว แต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นคนยากคนจนเนี่ย ท่านนบีก็ ออกกฎในการที่ ใครให้คนคนนั้นเนี่ยทำการสอนเด็กในนครมะดีนะห์เนี่ยสิบคน ถ้าสมมติว่าเขาสอนได้แล้วเนี่ยนั่นก็คือค่าไถ่ถอนตัวของเขานี่คือเราะหรือว่าความคิดเห็นของท่านอบูบักรอัสซิดดีก ส่วนท่านอุมัรล่ะท่านอุมัรเป็นคนที่เด็ดขาดเป็นคนที่มีความแข็งแรงอชิดดะ ท่านอุมัรจึงได้เสนอ เสนอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอะไรครับผม ว่าให้ทำการสังหารเชลยศึกทั้งหมดเลย ปรากฏว่าเมื่อ สิ่งนี้เรื่องการเป็นเชลยเรื่องสงครามไม่เคยเกิดมาก่อนเลยท่านนบีจึงวินิจฉัยอิจติฮาด ของท่านนบี นั่นก็คือเอาความคิดเห็นของท่านอบูบักรนั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าโอเค แต่ อัลกุรอานลงมาสำทับความคิดเห็นของท่านอุมัร ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีกว่า อันนี้เนี่ยเรื่องนี้เนี่ยคือเรื่องที่อัลลอฮฺตะอาลาอภัยให้นั่นเอง อืม อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งที่มันดีกว่า ที่อัลลอฮฺตะอาลาอภัยให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอง หลังจากนั้น ใน โองการถัดไปเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอะไรครับผม วะรอฟะอนาละกะซิกร และเราได้ยกย่องให้แก่เจ้าแล้ว ซึ่งการกล่าวถึงเจ้า การกล่าวถึงเจ้าในที่นี้เนี่ย นั่นก็คืออะไรครับผม นั่นก็คือ การกล่าวชื่อของท่านนบีเนี่ยอยู่ พร้อมกับชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรครับผมในเรื่องของกะลิมอชะฮาดะห์ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ แล้วก็อีกหลายๆที่ ที่ท่านนบีได้รับเกียรติในการยกเนี่ย ให้ ชื่อของท่านนบีเนี่ยอยู่ อยู่กับคู่กับชื่อของเอ่อพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง หลังจากนั้น ในโอกาสถัดไป อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฟะอินนะมะอัลอุสริยุสรอ ฉะนั้นแท้จริง หลังจากความลำบาก ก็จะมีความง่ายดาย และในอายะถัดไปก็มีการเน้นย้ำถึงอายะนี้อีก ถึงใจความอันนี้อีก อินนะมะอัลอุสริยุสรอแท้จริงหลังจากความยากลำบากก็จะมีความง่ายดาย ในสองอายะนี้เนี่ยคือข่าวดีว่าการปลดเปลื้องหรือว่าการผ่อนคลายจากภาระอันหนักอึ้งนั้นเนี่ยใกล้เข้ามาแล้ว สำหรับท่านและก็บรรดาสาวกของท่านทั้งนี้เนี่ยหลังจากที่พวกเขาได้ประสบกับความเหน็ดเหนื่อยอันโชกโชนนั่นเอง และก็เป็นข้อคิดข้อเตือนใจสำหรับเรา นั่นก็คือให้เราคิด เวลาเราเจอลำบากสิ่งอะไรลำบากเนี่ย หลังจากที่ความลำบากเนี่ยผ่านพ้นไปแล้วเนี่ย อัลยุสหรือว่าความง่ายดายเนี่ยมันก็จะมา ไม่มีใครหรอกที่มีแต่ชีวิตที่หดหู่ชีวิตที่แบบว่าไม่ดีตลอดเลยเนี่ย ฝนตกวันหนึ่งยังไงมันก็ต้องหยุด และหลังฝนตกเนี่ยฟ้ายังไงมันก็จะสว่างสดใส ฉะนั้น อะไรก็ตามที่อยู่บนโลกใบนี้เนี่ย เราก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้ ความลำบากความยากเข็ญบททดสอบต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงทดสอบกับพวกเราเนี่ย อินชาอัลลอฮ์ถ้าเราผ่านไปได้เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีความดีงามที่อัลลอฮฺตะอาลาจะส่งให้กับเรานั่นเอง ผมเนี่ย ก็ประสบกับตัวเองว่า บางครั้งแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยผมก็ นึกถึงสิ่งหรือว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาเวลาเรานึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาในตัวของเราเองเนี่ยเราก็จะพบถึงบางครั้งแล้วเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาทรงทดสอบเราแบบหนักอึ้งมากเลย และหลังจากนั้นเนี่ย อัลลอฮฺตะอาลาจะเตรียมสิ่งที่ดีมาให้กับเราอย่างมากเลยโดยที่เราคาดคิดไม่ถึงเลย เราถึงรู้ว่าอ๋อ อัลลอฮฺตะอาลาทรงทดสอบเราก่อน และหลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ประทานสิ่งดีๆให้กับเรานั่นเองฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้หมดอยู่ที่ว่าเขาจะคิดหรือเปล่ากับบททดสอบต่างๆกับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยประทานมาเป็นบททดสอบให้กับเขาเนี่ยบางคน เลือกมองแต่ในแง่ร้าย เวลาอัลลอฮฺตะอาลาให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงมาเนิ่นนาน ให้ลูกหลานให้ สภาพเศรษฐกิจที่ดีมาเนี่ย ต้องนานเนี่ยไม่เคยคิดเลย เวลาอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเขาด้วยกับการ อะไรล่ะด้วยกับการเศรษฐกิจไม่ดีด้วยกับสิ่งต่างๆที่มันรุมเร้าเข้ามาด้วยกับสภาวะต่างๆเนี่ย เราเลือกที่จะมองในสิ่งที่ไม่ดี แต่ไม่เคยมองว่าที่ผ่านมาอัลลอฮฺตะอาลาเมตตาเราอะไรบ้าง อันนี้มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับผมมันเป็นปัญหาที่อะไร ที่ถ้าสมมุติว่าคนเนี่ยดูแต่สิ่งที่ไม่ดีดูแต่ในแง่ไม่ดีเนี่ย เราจะไม่เห็นความเมตตาของอัลลอฮฺตะอาลาเลยที่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาเราอย่างมากมาย ฉะนั้นเราในฐานะมุมินเราในฐานะผู้ศรัทธาโดยที่ท่านนบีนั้น สอนให้กับพวกเราในการที่ให้พวกเรานั้น มองสิ่งต่างๆถ้าสมมุติว่าเรื่องของดุนยาเนี่ยให้มองคนที่ต่ำกว่าเรา มันจะทำอะไรครับผมมันจะ ให้ เรานั้นมีกำลังใจ ทำให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺตาลาเนี่ยทดสอบเราแต่มีคนที่ลำบากมากกว่าเรา เราจะได้อ๋ออัลฮัมดุลิลละห์เราก็ดี ดีกว่าหลายๆคน ดีกว่าอีกมากมายที่อัลลอฮฺตาลาทดสอบเขาหนักกว่าเรา คนที่ทดสอบหนักแล้วก็จะมีหนักกว่าเราอีก ฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรามองคนที่ต่ำกว่าเราเนี่ยในเรื่องของดุนยาในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของความร่ำรวยอะไรต่างๆแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรานั้นเกิดอะไรครับผมเกิดความเห็นในความเมตตาของอัลลอฮฺตาลาที่อัลลอฮฺตาลาให้เรา วันนี้เรามีบ้านหลังแค่นี้ อย่าไปดูคนที่มีคฤหาสน์อย่าไปดูคนที่มีปราสาทพระราชวังให้ดูคนที่ต่ำกว่าเรา เรามีบ้านหลังเล็ก แต่ให้ไปดูคนที่ไม่มีบ้านอยู่ คนที่มีบ้านแต่ไม่มีไฟฟ้าคนที่มีกระต๊อบอยู่ในป่า มันจะทำให้อัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮ์เมตตาเราอย่างมากเลย ถึงอัลลอฮ์จะทดสอบเราอัลลอฮ์ตาลาก็แฝงด้วยกับฮิกมะห์ที่ให้เราคิด แฝงด้วยกับให้เรานั้นทดสอบเราเพียงแค่กำลังความสามารถของเรามันก็จะทำให้เรานึกถึงความเมตตาของเราแต่เมื่อใดก็ตามที่ เรา ไปดูคนที่สูงกว่าเรา มันจะทำให้เราไม่เห็นถึงความเมตตาของอัลลอฮ์ตาลาเลยที่อัลลอฮ์ตาลาประทานให้กับเรามาอย่างมากมายฉะนั้นเวลาเราคิดอะไรเราก็จะต้องดูในเรื่องของหลักการว่าศาสนาสอนอย่างไรท่านนบีบอกว่าอย่างไรเนี่ยเราจะได้อยู่ในโลกดุนยาใบนี้เนี่ยอย่างปลอดภัยนั่นเองหลังจากนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าฟะอิซาฟะรักตะฟันศบ ดังนั้นเมื่อเจ้าเสร็จสิ้น จากงานหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จงลำบากต่อไป แล้วก็โองการถัดไป วะอิลาร็อบบิกะฟัรฆบ และยังพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นที่เจ้าจงมุ่งปรารถนา นี่คือแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตของมุสลิมได้ถูกกำหนดให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพื่อให้ท่านและก็ บรรดามุสลิมเนี่ยยึดถือปฏิบัติจนกระทั่ง จะบรรลุสู่ชัยชนะนั่นก็คือได้รับสวงสวรรค์เป็นการตอบแทนนั่นเอง ฉะนั้น ใครก็ตามที่ คิดอยากที่จะมีชีวิตที่สุขสบาย บอกได้เลยว่าโลกดุนยาใบนี้ไม่มีใครที่ได้รับความสุขสบายตลอดโดยไม่ได้รับ ภัยบาลาไม่ได้รับบททดสอบอะไรเลย ถ้าอยากจะสุขสบายขนาดนั้น รอจนกระทั่งเราได้รับชัยชนะ ด้วยการประกาศข่าวดีว่าเราเป็นชาวขวา เราเป็นคนที่ได้รับบันทึกด้วยกับมือขวาเราเป็นชาวสวรรค์นั่นแหละ คือ ความสุขสบายที่แท้จริงแต่ในโลกดุนยาไม่มีอะไรที่ ความสุขที่จีรังยั่งยืนหรือไม่มีความทุกข์อะไรที่จะทุกข์ทรทมอยู่อย่างนั้นตลอดไปมันก็จะมีปะปนกันด้วยกับความสุขบ้างทุกข์บ้าง ให้เข้ามาบททดสอบเราไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุขมันคือบททดสอบที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งมาให้กับพวกเราฉะนั้นเราจงมองปัญหาเราจงมองดุนยาเราจงมองสิ่งที่กำลังมาประสบกับเราด้วยกับแว่นด้วยกับเลนส์ ที่ศาสนาให้เรามา เราจะได้ไม่หลงทางเราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกดุนยาใบนี้เนี่ยด้วยกับความรู้เท่าทันว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นบททดสอบที่อัลลอฮฺตะอาลาส่งมาและอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป นี่คือสิ่งที่ เรานั้นจะต้องเจอกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือว่าคนจนจะมีสถานะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องถูกบททดสอบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยิ่งอัลลอฮ์ทดสอบเรา นั่นหมายความว่าอัลลอฮ์ตะอาลารักเรา เราลองไปดูได้คนที่อัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบเขาอย่างหนักๆเนี่ย คือกลุ่มไหนล่ะครับผมกลุ่มอัลอัมบียะอิวัรรุซุลบรรดานบีบรรดารอซูลเนี่ยโอ้โหอัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบหนักกว่าพวกเราเป็นร้อยเป็นพันเท่า แล้วก็อัลลอฮ์ตะอาลารักพวกเขาอย่างมากเลย ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นผู้ศรัทธาแล้วเนี่ย ยิ่งศรัทธามากเนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาก็จะยิ่งทดสอบมาก ฉะนั้นเราก็เตรียมตัวรับบททดสอบอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รีดอพึงพอใจในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาทดสอบเพราะว่าคนที่ทดสอบเรานั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้นที่จะทำให้เรานั้นผ่านพ้นบททดสอบและผ่านพ้นวิกฤตการณ์ทั้งหมดไปด้วยกับการยกมือขึ้นขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองวันนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเราก็จะมาทำความเข้าใจมาศึกษาเกี่ยวกับความหมายของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเพื่อที่เรานั้นจะได้ใช้ชีวิตของเราด้วยกับความที่อยู่ในครรลองของอัลอิสลามแล้วก็อินชาอัลลอฮ์จะได้รับความสุขทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าวันนี้ขอฝากไว้แค่นี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
على قدمي محمد.